สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอพามากราบหลวงพ่อโสธรกันนะคะ เรามาสวดมนต์กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกะกาโร กุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร สีสักยะมุนี โคตโมจะกันเตยะกาโร อริยเมตัญโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง ขอให้ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้ แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกๆคนค่ะ สาธุ